งานนี้ทำเอาชาวเน็ตขำกันไม่หยุดเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของทางด้านเพื่อนบ้านเราอย่างกัมพูชานะคะที่ก็มักจะมีการออกมาทำอะไรแปลกๆให้กับชาวเน็ตเนี่ยได้ดูได้ชมกันละค่ะคุณผู้ชมซึ่งล่าสุดนี้นะคะทางด้านของชาวเน็ตฝั่งประเทศกัมพูชาเองค่ะก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะเป็นรูปอีโมจิหัวใจสองดวงเนี่ยสิคะคุณผู้ชมแต่ว่าใดๆแล้วงานนี้กลับหลุดโฟกัสค่ะที่รูปภาพนี้นะคะนี่เลยค่ะคุณผู้ชมที่ชาวเน็ตกัมพูชาเองค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ได้มีการโชว์รำไปเลยสิคะคุณผู้ชมกลางหิมะกันต่างประเทศไปเลยแต่ว่าใดๆค่ะพอเลื่อนมาดูอีกหนึ่งรูปภาพนะคะโอ้โหงานนี้เนี่ยหนาวสั่นกันเกือบตุยก็แหมรู้แหละค่ะว่าอยากจะโชว์วัฒนธรรมเขมรให้ชาวต่างชาติเขาได้รับรู้แต่ว่าใดๆอากาศหนาวแบบนี้เนี่ยมันสมควรแล้วหรอคะคุณพี่ซึ่งงานนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ทำเอาชาวเน็ตนะคะก็ได้มีการออกมาแชร์คลิปที่ทางด้านของสาวชาวเขมรท่านนี้ค่ะคุณผู้ชมได้มีการโพสต์เอาไว้นั่นเองนะคะแล้วก็ทำเอาชาวเน็ตคนอื่นๆค่ะคุณผู้ชมได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยค่ะบางก็คอมเมนต์นะคะว่ากูอยากรู้มึงทำเพื่อมันเป็นปมของเขาจริงๆนะเห็นใจนะตัวตลกของโลกบางก็คอมเมนต์นะคะบอกว่ารำท่าเดียวทั่วประเทศหรอคะทำทุกวิถีทางเพื่อให้มีตัวตนบนโลกใบนี้ถึงแม้ว่ามันจะจุดๆๆแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราเนี่ยนะคะก็มักจะเห็นทางด้านของประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างกัมพูชานะคะก็มักจะมีการออกมาแสดงถึงความเป็นคนกัมพูชาให้ทั่วโลกได้เห็นแล้วค่ะคุณผู้ชมและนี่เลยค่ะคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะที่คนกัมพูชาเนี่ยก็ได้มีการรำค่ะคุณผู้ชมค่ะพร้อมกับถือธงชาติกัมพูชาไปที่ประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยนะคะและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะอาชาวกัมพูชาเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะคะก็ได้มีการไปฟ้อนรำค่ะบนรถไฟในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยละค่ะคุณผู้ชมแหมงานนี้เนี่ยก็ประกาศความเป็นกัมพูชากันให้ทั่วโลกได้รับรู้ไปเลยสิคะแล้วนอกจากท่าลำแล้วนะคะพี่เมนของเราเนี่ยก็มักจะมีการถือธงชาติกัมพูชาค่ะคุณผู้ชมแหมเรียกได้ว่าสร้างเอกลักษณ์สร้างตัวตนให้ชาวต่างชาติให้ทั่วโลกได้รู้กันแบบสุดๆไปเลยละค่ะวันนี้แหละคือคนกัมพูชานะคะและนี่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะที่คนกัมพูชาเองค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ได้มีการนำธงชาติกัมพูชาค่ะคุณผู้ชมผูกไว้ที่ด้านหลังแบบที่เห็นนะคะอ่ะพร้อมกับเต้นไปด้วยแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้โหเอวพลิ้วจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นแบบนี้แล้วนะคะก็ทำเอาชาวเน็ตค่ะถึงขั้นกลั้นขำกันไม่หยุดเลยละค่ะคุณผู้ชมและนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวของเพื่อนบ้านเราอย่างกัมพูชานั่นเองละค่ะ